กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย VIP และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่สิบเอ็ดเมษายนก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ
ผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ สิบเอ็ด เมษายนครับเลขห้าตัวหกห้าสี่เจ็ดศูนย์ หกห้าสี่เจ็ดศูนย์เลขสามตัวบนออกสี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์เลขสองตัวบนออกเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เลขสองตัวล่างออกสามศูนย์ สามศูนย์ครับ
เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่สิบเอ็ดเมษายนกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออกห้าสามสองเลขสองตัวล่างออกหกห้าหวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออกศูนย์เก้าสองเลขสองตัวล่างออกห้าสองหวยฮานอยปกติเลขสามตัวบนออกสามห้าหกเลขสองตัวล่างออกห้าสอง ห้าสองทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทุนหน้าพรุ่งนี้มาพบกันใหม่กับผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ